สลิดนา มหาราชไปผงาดวัดท้องคุ้งอ่างทองอร่อยมากนะครับ สวัสดีครับ สันต์สนคนชอบเที่ยว ภูมิใจนำเสนอ บันทึกการท่องเที่ยว ด้านหน้าเป็นวัดท้องคุ้ง เมือง อ่างทองเขาว่ามี เนี่ยเนี่ยเนี่ย น่าจะใช่ น่าจะใช่อะนะ ขายหลายอย่างแล้วเนี่ยมีปลาสลิดด้วยเหรอ คุณแม่สนใจปลาสลิดแล้วนี่ก็เป็นแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนู้นอ่ะ วัดอะไรเนาะอยู่เชิงสะพานนั้นอ่ะ ไม่แน่ใจ ไกลๆนู้นนะครับ นะน้ำไหลตลอดเลย เห็น เขื่อนไหมฮะริมตลิ่ง กันตลิ่งพัง นี่มีตัววัดระดับน้ำ ตรงนี้ด้วยอ่ะมีข้ามน้ำอ่ะ อันนี้ก็ก็บล็อกเอาไว้ไม่ให้น้ำทะลักเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็น บริเวณ ใกล้ๆวัดทองคูณ โอ้นี่ขายไงครับ
อันละสิบห้าบาทค่ะ
โอ้สิบห้าบาทแล้วเนี่ยถุงเท่าไหร่
ถุงละห้าสิบค่ะมีให้ชิมค่ะแก้วขมิ้นกวน
อ๋อแก้วขมิ้นกวน
ดิบกระสุกคุณกันค่ะ
แล้วเนี่ยถุงเท่าไหร่
จ้าจ้า
ถั่วถุงเท่าไหร่
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเป็นถั่วลิสง โอ้
เอาปลาช่อนโลนึงโอเคพี่เดี๋ยวหนูจ้าจ้ามาเอาตอนไหนหนูอยู่
มีปลา สลิดเหรอเนี่ย
สลิดค่ะสลิดนาค่ะ
เหรอโลเท่าไหร่
ค่ะ สลิดโลสองร้อยยี่สิบปลาช่อนสองร้อยปลาสังขวาสร้อยหกสิบบาทค่ะ
นี่เขาเอาไข่ไปหมดแล้ว
เหรอไม่เอาละ
มีอีกไหม
หนูไข่ไม่มีแล้วพี่
นี่เนี่ยเหรอ
ใช่
มันตกจองแล้ว
นี่ไม่มีไข่ก็อร่อยแม่หนูหมักเองไม่เค็มมากเก็บได้เป็น
เอาซองแล้ว ไม่กิน
ไม่มีไข่สองร้อยได้ไหม
เดือน อ่ะอ่ะเสียงดัง
เดี๋ยวส่งไปให้จ๋า
อ๋อดี
เอาหมดเลยใช่ไหม
ต้องไปตากอีกใช่ไหม
ต้องตาม
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นปลาแดดเดียวไง คือหนูหมักตอนเย็นทำแล้วเช้ามาก็ล้างปาก
เป็นสลิดนา
สลิดนาค่ะ
โอเค
ปลานาไม่ได้ปลาเลี้ยงค่ะ
มากับน้ำหรือไง
นี่บ้านวัดโพมหาราชนี่ปลาทุ่งนาค่ะ
อ๋อ อ๋อวัดโพเหรอมหาราช
วัดโพประสิทธิ์ใช่
ว้าว
หามาส่งตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
อยุธยา
ใช่ใช่
ไปทางนี้เดี๋ยวเนาะโอ้ข้ามไปนู่นเลย
ปลาบ้านเรา
โอเคแล้วร้านนี้ร้านอะไร
ร้านผัดไทยค่ะ
ร้านผัดไทย
อร่อย
ที่มีชื่อฮะ
ค่ะใช่ใช่
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างลองทานเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่าง นี่ปลาตากแห้ง นะครับไหนปลา
จะหาได้น้อยค่ะมันจะไม่มีเหมือน
ไปดูหน่อย อืม พุทธตัวใหญ่ดีอ่ะ มันมากันน้ำหรือว่าไงอ่ะ
เขามันมันมัน
ปลานา
ใช่ มันอยู่ใน ในนาค่ะ
ในนา
แล้วก็ต้องไปตากอีกนะ
ค่ะ
คือเขาหากินเองธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อยู่ในท้องนา
เค็มมากไหมคะ
ไม่มากค่ะ แต่ว่าเวลานั้นต้องเอาไปใส่ออกไอห้องฟิตไว้นะคะ
อ๋อใส่
อืม
ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าเราอยู่ห้องธรรมดามันจะคืนตัว เพราะปลาแม่เขาไม่เค็มมาก
อ๋อ
เราหมักเอง
อืม
แต่อยู่ได้เป็นเดือน
อืมฮึ
ต้องใส่ช่องฟรีซ
ใช่ค่ะ
อืมฮึ แต่ตัวใหญ่ดีนะ
โหซื้อข้างนอกไม่ได้หรอกค่ะ
ตัวใหญ่ทีเดียว
คือเราอาศัยขายพวกข้าราชการพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มาทานผัดไทยอะค่ะ
อ๋อ
เพราะเขาทานกับแม่จะไอ้นี่
เอาเหรอ อ๋อร้านเดียวกันใช่ไหม
คนละร้านค่ะ แต่ว่าเราขายตรงนี้เขาขายผัดไทย
อือฮึ
ก็มีลูกค้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็มาซื้อ
อ๋อว้าว
<laughs> ไม่ได้เลยค่ะ <laughs> นึกออกไหมไม่เอา
อ่า
เอาลองไปทานดู แล้วเอาเบอร์โทรไปค่ะ แล้วก็ถ้าจะเอาอ่ะ
อ่ะดีมาก ใช่
ก็โทรมาสั่งหนูเดี๋ยวหนูจะเอาเก็บล็อกไว้ให้ค่ะ
ได้เลย อ๋อ
ลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะจะมาแล้วก็จะโทรสั่งไว้มาจากชลบุรีมาจากที่ไหนอย่างเงี้ย
สามตัวแถมใช่ไหม
สามโลเจ็ด เจ็ดบาท สามโลเจ็ดบาทแล้วครับ
เหลือง
<laughs> กิโลละ
สองร้อย นี่เราต่อสองร้อย
อ๋อ อ๋อ นึกว่าร้อยแปดสิบ
เอาไว้ร้อยแปดสิบไม่ได้เลยค่ะ
ปลาสลิด มหาราช ทุ่งนา
ค่ะ
ท้องนา
หลายๆเจ้ารวมกันนะคะ
ครับ
ที่เขาเอามาส่งอ่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
แต่อยู่แถวนู้นเลยเป็นบ่อไม่ใช่บ่อเป็นท้องนา
ใช่ค่ะ
หา ปลาแบบ
ปลาธรรมชาติอืม
หากินเองทำธรรมชาติเลย
ลองไปทานดูแล้วก็จะรู้ค่ะ
รู้เลยว่ารสเป็นยังไงแต่มันต่างกับปลาเลี้ยงยังไงอ่ะ
ใช่ ปลาเลี้ยงมันจะเหม็นคาวอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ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 อันนี้
แต่ถ้าปลานามันจะไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นกลิ่นโคลนก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
ไปนี่ก็ไปตากก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อือฮึ
กลับไปถึงตอนไหนก็เอาผึ่งปากได้เลยค่ะ
ถึงทำให้แห้งอีกนะ
อันนี้เท่าไหร่ ตัวถุงเนี้ย
อันเนี้ยเหรอ อันเนี้ยครึ่งโล แล้วก็มีถุงละโลขีดสองถุง
อันนี้ร้อยหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยร้อยหนึ่ง
อือฮึ
ประจำเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้
มาถึงหยิบปุ๊บไอ้เราก็เปิดลองดูยืนดูอยู่
เขารู้นี่เขารู้นี่
ลูกค้าเก่าๆ
เอง
ถ้าเขามาทานอย่างเงี้ยเขาจะไอ้นี่เลย
นี่ไง
อืม
ค่ะ
เขาก็เลย
เขาจะรีบสั่งเลย เพราะว่าถ้าเขาออกมาอย่างเงี้ย
อืม หมด
มันไม่มีแล้วค่ะ
โอ
บาง้ทีลูกค้าจากชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยโทรมาสั่งหนูอะ หนูก็จะตากรอเขา คือไม่มีขายหน้าร้านแล้ว
อือฮึ
แต่ถ้าปลาตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้
เราสามารถไปซื้อมาเท่าไหร่ก็ซื้อได้ แต่ว่าเราไม่ขายปลาพวกเนี้ยค่ะ
ที่มีไข่นี่กิโลเท่าไหร่
ธรรมชาติ
เท่ากัน
เท่ากัน
ก็ฉันไม่ทันไงฉันบอกฉันไม่ทัน
โอ้ย
ฉันก็ยืนมองเนี่ยพอเข้าถึงเก็บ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 หยิบ
อกอีแป้นจะแตก ก็จะแอบสักตัวก็บ่ได้
ทั้งหมดเท่าไหร่
เดี๋ยวนะสามโลเจ็ดร้อยสี่สิบบาทค่ะ
เจ็ดร้อยมันถ้วนแล้วกัน
โหไม่ได้อ่ะจริง หนูลดให้แล้วค่ะ
แล้วก็นี่บอกร้อยหนึ่งอะครึ่งโลเมื่อกี้บอกครึ่งโลไอ้ไอ้ถุงไอ้ถุงเล็กสามตัว
อืม
ก็อัน
ร้อย ครึ่งโล
หกร้อยเจ็ดร้อยโอเค
ก็อันเนี้ยมันสองมันมันมันถุงละโลขีด
เออ รู้อ่ะ ก็ไอ้นี่นี่บอกว่าครึ่งโล
อันเนี้ยมันร้อยหนึ่งถูก อันเนี้ยมันร้อยหนึ่งอะถูกแล้วค่ะ
อ่า
แต่อันเนี้ยมันสามโลสอง
อ๋อ อ๋อค่ะ
มีเศษให้หนูสี่สิบไหมคะ
อ่ะ
ซื้อกินหมดแล้ว
บางทีเหมาปลาแล้วนะวันนี้มาเนี่ย เหมาปลาสลิดไปแล
ป๊ามีเศษตังค์ไหม
้ว
ขอสี่สิบบาทค่ะเดี๋ยวแถมไอ้นี่ไปให้ทานเนี่ย
อืมเสร็จมีแบงค์พัน มีแบงค์พันโอ้ยของแถมมาเอามาใส่ไปก่อนเลยเดี๋ยวจะลืม
พ่อมีมีเศษตังค์พ่อตังค์มา
<laughs> ได้ค่ะ
ไม่อ่ะดูเองก็แล้วกัน
เอาหมดแล้ว
เพราะว่าเอาหมดเลย
อ๋อมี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 
โอ้เกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลย ป๊าป๊านี่มาถึงแบงค์พันหมดเลยนะ
ก็ ก็มีแต่บอกบอกแล้วไม่เชื่อมีแต่
มีค่ะ มีค่ะ
เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะสี่สิบ
แบงค์ แบงค์ใหญ่
ใช่ค่ะ
แบงค์เล็กไม่มี
แปดเก้าสิบ
อืม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ กลับเลยไหมคะ
ของ
เดี๋ยวหนูไปส่ง
เราจะเรียกตรงนี้ว่าร้านเอ่อ ปลาสลิดข้างวัด
ข้างวัดทองคุ้ง ข้างร้านผัดไทย วัดทองคุ้งค่ะ
ข้าง อ่าปลาสลิดอยู่
<laughs>
พ่อปะ
ข้าง
ไปค่ะ เดี๋ยวหนูไปสั่งพี่เขาผัดไทยสามห่อ
ร้านผัดไทยวัดท้องนี้มันไปออกไหน อ่ามันมีดอกไม้สวยๆด้วย นู่น ยี่โถยี่โถยี่โถสีชมพูสวยมากถามนิดหนึ่งไอ้เส้นนี้ไปไหน
อันนี้ไปหน้าอำเภอค่ะ โรงพยาบาลอ่างทอง
ออกทะลุถึงได้เลย
ถึงค่ะ
ทางดีไหม ก็แบบนี้
มันเป็นทางอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้ำมันท่วมค่ะ
อ๋อ
มันเป็นคันอย่างเงี้ยตลอดเลยอะค่ะ
อ๋อทำเป็นคันกั้นน้ำด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ออกทางเดิมดีกว่านะ
ใช่ใช่พี่
ออกทางเดิมดีกว่าเพราะไปแล้วไม่รู้
อย่าไปเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเป็นทางแคบ ถ้ารถสวนกันไม่ได้
ทางแคบสวนกันลำบาก
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ ออกออกทางเดิมดีชื่อชื่อปลา อะไรนะ เจ้าอาวาสเหรอ
ปลาสังขวาส
ปลาอะไร
สังเขาว่า
สังขวาสปลาสังขวาสคล้ายๆปลากดคล้ายๆปลาเนื้ออ่อน
โอ้ยปลาช่อนก็น่ากินนะ
นะเป็นปลาสังขวาสตัวไม่ใหญ่แต่ว่าไปทอดแล้วกรอบอร่อย
แล้วก็มีปลาหมูปลาหลด
ปลาหมู
แล้วแต่บางวันถ้าเขาหามาอย่างเงี้ยหนูก็เอาหมดเพราะว่ามันหาทานยาก
อ๋อ ครับ อื ม ก็
ปลาหมูก็หาทานยาก
อยู่นี่แหละแม่น้ำเรานี่แหละเจ้าพระยาเนี่ยนะ
ฉันมองมองปลาช่อนนะ
อ๋อนี่ปลาช่อนอีก ปลานาเหรอ
ปลานาค่ะ
โอ้ปลาช่อนก็ปลา
นี่นะคะปลา ส่งไปให้จ๋าอย่างนี้แต่ไม่มีใครอันนี้ปลาช่อนก็น่ากิน
อ๋อ เอา อันนี้ก็มีไข่นี่อันนี้
ก็ใช่ก็เขาเอาไปแล้ว
อ๋อมาตากไว้นี่ใช่ไหม
เออเขาทางให้ตากไว้
อ๋อเขามาตากไว้นี่
ก็ฉันก็มองยืนมองมอง
อื
หยิบไม่ทันเขาหยิบปะปะปะ
มไม่ทันไม่ทัน มืออาชีพก็ไม่ใช่มืออาชีพ เราได้ปลาได้ผัดไทย นะครับกับภูมิทัศน์สวยๆนะฮะ
นี่เขาทำไอ้คันกั้นน้ำมาก็
โอ้ใช่
ก็บอกตรงนี้ไปโรงพยาบาลได้แต่อย่าไปแล้วเพราะมันทางแคบ
ถ้ามันแคบหลีกกันไม่ได้
นี่รถนั้นก็มาไก่เกลี่ยดินขึ้น
อ๋อมาเกลี่ยดิน เขาไม่ได้มาไกลหรอก เขามาเกลี่ย
หืม
ห้าสิบบาทบุ้งกวน
อืมเขาว่าอร่อยไหม
ถุงถุงละห้าสิบ
เปรี้ยวไหม
ดูเขาน่าทานนะ
เปรี้ยวไหม
เขามีให้ชิมจ้ะ
น่า
เปรี้ยวไหมลูก
เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะของกวนเอง
แก้วขมิ้นกวนเองดู
เท่าไหร่ถุงเท่าไหร่ลูก
ถุงละห้าสิบบาทจ้ะ
ดูแห้งดีนะ
ถุงเท่าไหร่
ถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ลองชิมดูก่อนได้ ไม่ลดเลยเหรอ
ได้เท่านี้ค่ะป้า
อ๋อกวนเอง
ดูแห้งดีอ่ะ
กวนเองนะ
กวนเองค่ะกวนเองค่ะแก้วขมิ้นกวนดิบกับสุกปนกันค่ะ
แห้งดี อ๋อรสชาติเป็นไงกลมกล่อม
อืม
เป็นส้มลิ้มอะค่ะเพราะว่าพวกข้าราชการเขาชอบ
อืม
ชอบ
แบบนี้แบบว่านั่ง
อืมอืม
เรียก
ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เปรี้ยวนำเปรี้ยวนำ
อืม
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวนำ
ไม่ลดบ้างเลยเหรอ
<coughs>
ได้เท่านี้ค่ะ
ซื้อตั้งเยอะซื้อตั้งเยอะแล้วนะ
หนูลดแล้วค่ะ แก้วขมิ้นโลละสามสิบกว่าบาทแล้วค่ะ
ขี้แตก อืมอร่อยนะ
กว่าจะไอ้นี่
อืม อืม
อืม
อืม
มาสองถุง
ดี
สองถุงแถมไม่ถุง
เป็นยาระบาย <coughs> เป็นยาระบายได้เนาะ
ค่ะ
ใช้ได้เลย อร่อยเดินตัวเบาแล้วงานนี้
ตัวเบาแล้ว
ไม่กวน
ไม่เคยได้ยินเลยเรื่องของเรา
ใช้ได้เลย นะ นั่นคือวัดทองบรรยากาศวัดท้องคุ้ง นะฮะโบสถ์ นะฮะโบสถ์สวยงาม วิหารศาลาการเปรียญ นะฮะ ทอดมันปลาอะไรครับ
ปลาแม่น้ำค่ะ
ปลาแม่น้ำ
ได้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 
เอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะปลาแม่น้ำ
ปลาเล็กปลาน้อย
ทอดมันอร่อย
อ๋อปลาเล็กปลาน้อยในแม่น้ำมันปลาเล็กปลาน้อยมาผสมมามาสับสับสับใช่ไหม แล้วก็ทำ ทอดมันยี่สิบแม่ขอยี่สิบเลย
ขออนุญาตนะ
อ่าเดี๋ยวทอดมันทอดมันมีน้ำจิ้มไหมครับ มีนะขอถุงหนึ่ง นี่อะไรอ่ะ มันเชื่อมอ่าถุงเท่าไหร่ สิบบาทขอถุงหนึ่งด้วย อือฮึ
เป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ
ก็ห้า
สี่ห้าสิบ
ห้าสิบ อันนี้ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบอันนี้สิบอ๋อมีน้ำจิ้มแยกเลยต่างหากใช่ไหม ทอดมันก็อ๋อก็แยกไว้นั่นแล้วนี่
ของพ่ออันนี้เดี๋ยวรอรอทอด
อ่าขนมโอ้ โอเค ดูทอด <coughs> อร่อยอร่อยฟักทองขายไงอ่ะ อ๋อฟักทองลูกละสามสิบ มันดีใช่ไหมครับ หน่อไม้นี่ไม่ได้ดองใช่ไหมหรือดอง
ดองสิ
อ๋อดองไม้ดองสวยดี
ไม้ดอง
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
สาวน้อยปะแป้ง แสงเงินแสงทอง นู่นอะไร อะไรจันจันแสงเสน่ห์จันทร์ มีกล้วยไม้ด้วยกล้วยไม้ ไม้ร้อยห้าสิบ
กล้วยไม้ก็สวยนะ
สวยกล้วยสวยสวยครับ กล้วยไม้สวย ได้เลย
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากศาลากลางเท่าไหร่หรอกเลยมานิดหนึ่งก็จะมาถึงแล้ว วัดท้องคุ้งนะฮะศาลากลางอ่างทอง ก็ได้หลายอย่างคุณแม่ก็ได้ปลาสลิด ไปฝาก หลานกวน รสชาติเขาใช้ได้อร่อยอร่อย นะครับจำหน่ายปลาสลิด เออแม่ซื้อปลาสลิดหลายโลเลย นะฮะฝากหลาน นะปลาสลิดเจ้านี้ในว่าเป็นปลาสลิดนาไม่ใช่บ่อเลี้ยง หากินเองตามธรรมชาติอ่ะชาวบ้านก็จับแต่ตัวใหญ่มากเลยนะ สงสัย นาเนี้ย เก่าแก่เนาะเลี้ยงปลาไว้นานอ่ะมันไม่เลี้ยงก็คือปล่อยก็ปล่อยหากินเองตามธรรมชาติไว้นาน ทำนองนั้นนะอยู่เขตของมหาราชอำเภอมหาราชมันก็อยุธยา นะติดติดกับ นครหลวงนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ก็ติดทางด้านเหนือก็จะติดทางอ่างทองด้วย เชื่อมโยงกันนะฮะ ก็โอเคนะครับพอได้ พอได้ไปนะกว่า เด็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นทริปเที่ยว ที่เมือง อ่างทอง
ปลาสลิดนา
นะครับ
มหาราชอยุธยา
อ่างทองไม่เหรอ
แต่ไปขายที่ วัดท้องคุ้งเมืองอ่างทอง
แม่กำลังทอดปลาสลิด
เป็นปลาสลิดนาอำเภอมหาราช อยุธยา นะครับแต่คุณแม่ไปซื้อได้ที่ วัดท้องคุ้ง อำเภอเมืองอ่างทอง นะแม่ค้าบอกว่าขายมานาน ปลาเนี่ยจะ อร่อยมาก ไม่ คาวไม่มีกลิ่นโคลน นะครับก็ กิโลละสองร้อยบาท นะครับลอง เอาไปทานดูด้วยแล้วก็ เป็นของขวัญฝากหลานๆด้วยนะครับแม่กำลังทานอยู่ เอ่อในว่าไม่เค็มมาก กำลังทานใช่ไหมกำลังน่ากินใช่ไหม
อืม
กำลังดีรสกำลังดีใช่ไหม
อืม
โอเค หรือแม่ว่ารสกำลังดีแล้วมีกลิ่นโคลนไหม
อืม
ทานแล้วไม่มีกลิ่นโคลนไม่สาบนะ
อืม อืม
รสชาติดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นโคลนโอ้สมแล้วที่เป็นสลิดนา สุดยอดสุดยอดนะครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณมากครับ